Z T V.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้ เอ๊ก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันได้เลยค่ะ
บริษัท toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมเปิดตัวยนตรกรรม Luxury Mini Van ระดับหรู The All New Lexus แอล เอ็ม พร้อมมาสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของ Lexus ในประเทศไทย ด้วยการออกแบบของ Lexus Generation ใหม่ ทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะนำเสนอทั้งความคล่องตัว ความหรูหรา และความสง่างาม การออกแบบภายนอกใหม่ทั้งหมด สง่างามและทันสมัย ห้องโดยสารภายในหรูหรา เพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางสุดพิเศษ ด้วยแรงบันดาลใจจากที่นั่งเครื่องบินโดยสารชั้น First Class ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร ระบบไฮบริดใหม่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ผสานกับเทคโนโลยีขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำให้ได้พละกำลังที่ดีขึ้น เร่งแซงได้อย่างมั่นใจ พร้อมความประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ระบบความปลอดภัยระดับโลกในทุกเกรด พัฒนาระบบตรวจจับระยะด้วยเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร และกล้องที่กว้างขึ้นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และเสริมความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและผู้ร่วมทาง สัมผัสจิตวิญญาณการบริการแบบญี่ปุ่นกับระบบตรวจจับอุณหภูมิของผู้โดยสารแต่ละท่านเพื่อปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารโซนนั้นๆตามความเหมาะสม พบนิยามใหม่แห่งความหรูหรากับประสบการณ์สุดพิเศษที่ไม่มีใครเทียบเคียง The All New Lexus แอล เอ็ม ได้ที่ผู้แทนจำหน่าย Lexus อย่างเป็นทางการค่ะ